สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องกวางทองค่ะ กวางทองแสนสวยลูกแม่ กวางทองแสนสวยลูกแม่ นี่ค่ะน้องกวางทอง ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น้องกวางค่ะ กวางทองกวางทอง กินข้าวอิ่มแล้วมานอนเล่นใช่ไหมลูก อุ้ยอุ้ยดูอะไรดูอะไร เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไร ดูสิเสียงอะไร สนใจเสียงอะไร น่ารักค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ อ้วนกับปุกลุกอยู่บนเก้าอี้นี่แหละค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ